อาจจะสบายดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ไลฟ์สดเลย
มาบ่อันมาอัด YouTube มานำรถเกี่ยวข้าวในมื้อนี้ฮะ
โอ้ยเอาไป
รถเกี่ยวข้าวก็ยังบ่ว่างเนาะยังหลายทงอยู่นี่โอ้ยเนาะให้ได้เนาะสิได้เกี่ยวเนาะปีนี้เนาะ ทงให้ทงนาเนาะเจ้าของนาเพิ่นก็ได้ โอ้ หมอนั้นก็เฮียนขับรถอยู่เนาะ อันนี้ก็เจ้าของนาเพิ่นอันนี้ก็ได้เท่าเท่าแก่นี่เจ้าของนาเพิ่น
เออเจ้าของนาเลยเนี่ย
นาปีนี้เพราะว่านาเพิ่นงามเลยเพิ่นนี่ โอ้ เข้าคักเลยปีนี้ฮะ เจ้าของนาเพิ่นนี่ ลูกชายเพิ่นก็แล่นรีบๆรีบๆอยู่นี่โอ้ลูกชายเพิ่นนี่ ตุ้ยอุยลุยอยู่กินหยังมานี่ เอาเกี้ยวมาเกี้ยวใส่
อันนี้เข้ามันเหลืองนามันงามหลายเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
เออข้าวมันเรือมัน ว่านละจะว่านขึ้นคันนาผู้นี้
ว่านขึ้นกันนะเข้ามันงามหลายพี่น้องเอ้ย
เออโหรถเกี่ยวสอบเท่าไรนี่เขาเอานี่
รอบละสองห้าพัน
ก็โอ้ก็โอเคอยู่ เข้าถือว่างามแล้วบ่มีหญ้าบ่มีหยังเลยนี่เนาะ ถือว่าคักขนาดเลยเข้านี่
อันนี้ก็คือ
รถเกี่ยวอันนี้ก็
อย่าง
เพิ่นคือบ่เฮียนขับจักเทื่อซะคือขึ้นไปนะฮะแล้วบัด
จ้า
ยันตัดจำอยู่เนาะ <laughs> ยันเอาลงเอาลงจำเลยแล้วก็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 เลย
ก็เข้า
มานำรถเกี่ยวข้าวมาเนี่ยฮะอ๋อแต่คิวบ่ว่างยังหลายอยู่ ยังหลายคิวอยู่ พูน่ะผู้ท่าเฮียนขับรถก็ได้เสื้อเขียวนี่ ลงมาลงมา ลงมาได้ไหม พาตะขี้รถล่ออะไรเนาะ โอ้เฟืองนี่ก็ได้เนาะมาอัดเอาเฟืองนี่เนาะ
เออทำได้เนี่ย เสียว
อืม เอาไปให้งัวนี่ อาสุภูสุคนเนาะบรรยากาศหนาวๆ เก้าโมงแล้วยังหนาวอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ ลูกน้อยเพิ่นก็ได้โอ้ลูกชายเพิ่นก็ได้ เป็นเวียกเป็นงานให้ลูกชายเพิ่นก็ได้ลุมลุมอยู่ <laughs> อันนั้นก็เมียเพิ่นเนาะอันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ลูกชายเพิ่นอันนี้ก็ ลงสุดพุ่นบ่
แม่นแหละ
โอ้ได้หลายได้เป็นเกือบเป็นร้อยพุ่นนะมานี่ แต่ละปีได้จากร้อยซะ
ร้อยปลาย
ร้อยป่ายนะปีนี้ก็สิทำสถิตินะมา ให้มันได้ร้อยป่ายให้มันได้กว่าเก่า แต่เข้ามาเตี้ยพอ เตี้ยแต่หักมากมันหลายเนาะ
มางมันหลายต่อเตีย มันกว่าเข้าอยู่ขนาดมันบ่งามนะนี่
ขนาดบงงามนะนี่ยังซ้ำนี่นี่มีแต่เม็ดมีแต่มากมากแต่มากเต็ม บ่มีมากลีบนี่เนาะโอ้ ถือว่าโอเคได้ในเข้านี่ มันบ่มีมากลีบเดี๋ยวมันสิได้นะมันนี่แหละ คันถ้ามันบ่ลีบนี่มันก็ได้เข้าหลายแล้ว
นี่เป็นเกี่ยวหรอบ้าคน
สิได้
อันนี้จากขึ้นเกี่ยวหรอ
โอ้คือกระดึกกระดึกกระดึกอยู่ <laughs> เร่ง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 อย่ามาซนในตู้ใด เพิ่นลองแล้วบอกหามันขึ้นเลยมันขึ้น
โซเฟอร์ไหมโซเฟอร์ไหม
ซูเปอร์ไหมเดี๋ยวเนาะ
อืมแค่โซเฟอร์ไหมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเปลี่ยนซูเปอร์ไหมแล้วบัดนี้ฮะ ว่าสิเป็นอะไรเนาะติดตามกันพอต่อต่อไปเนาะโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าอย่าเอาคันหน้าเฮ็ดเบรกได้ไว้ลบก่อนละก่อนโซเฟอร์ไม่โอ้ยถอยถอยถอย โซเฟอร์ไม่โซเฟอร์ไม่ เปลี่ยนมือครับนี่บอก <laughs> มันสิถอยต่ำเท้าแล้วจังน้อยนี่ <laughs> แหงเดี๋ยววะ มันเฮ็ดแหงขนาดเว้ย โอ้โซเฟอร์ไม่เป็นตายานเมื่อกี้นี่ฮะ ตกใจเลย เฮ็ดกระโดดขนาดโซเฟอร์ไม่นี่ ไปแล้วไปแล้วคุณนะ โอ้ยควันกุมๆไปเลย ถือว่าข้าวมันห้าวได้นี่เนาะ มันก็จังควันนี่
เข้ามันแก้เต็มที่แหละ
เออข้าวมันมันแก้สุกสุดแหละ อ่าก็ได้ประมาณห้านาทีเอาประมาณจักสิบนาทีซะก่อนแบตก็สิเบิดเลยนี่แบตเสื่อม โอ้ยบรรยากาศทงไร่ทงนาลมพัดวีวีนี่เนาะ ฝูงนกกระบินหากินตักแตนอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโซเฟอร์ไหม้มาแล้วหาก็ได้สองแถวเนาะแถวที่สามนี่
สิรอดบ่รอดก็รอเบิ่งเด้อพี่น้อง
อ่า ยันแต่มันมันเอาคันนาเฮ็ดเบรกนี่แหละ โอ้โซเฟอร์ไม่เฮ็ดแหละ
สบายก็ครับแท็กเตอร์ รถนี่เบิ่งว่ามันลิ้นสองระบบนึงไฮดรอลิก
มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนาะ
สบายกว่าแท็กเตอร์มันได้หลายระบบได้ หลายระบบได้แท็กเตอร์เนาะ อันนี้มีแต่งบขึ้นงบลงหัน
แล้วก็เลี้ยวเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฮะ
เออ
ถอยหน้าถอยหลังอยู่ ไปทางไหนเร็วลูกชายเพื่อนนะ
โอ้ นำหลังอยู่พบกันนั้น <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี
มานี่
เอฟ ซี
ไปต้น
น่ะคือคือเอาไก่
อันนี้ว่าแล้วมันจะเกี่ยวจำมัน
เออ
เบรกบ่ทันนะมา
ถ้าถ้าลงข่าวแม่
จะต้องจักระบบเนาะ
เออยังหากับหากับครับไม่เนาะ
ลงข่าวมา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
เดี๋ยวก็เป็น โยนเข้าไปเลยโยนเข้าไปเลยแบบนี้
ลูกบอลมันก็ป้องนะลูกยางก็เป็นหมด
โอ้ยฉันไปเอิ้นสั่งมามีตั้งอ่ะ
สงสัยเพิ่นบ่มักมวกนะมา
เออเขาก็ไม่คนยังโตมันทุกคน บ่ได้ไป
เอาวันนี้ขอจังน้อยก็ขอโตไปก่อนเนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเริ่มเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว
มาแต่มา เด้อจะไปแม่
อย่าแต่ปีนอะไรเนาะรถนี่เฮ็ดแหงพวกเนาะ
<laughs> ตัวบ่เป็นไปเองเนาะ
อย่า ยานแต่รถปั้นข้าวปีนอะไรเนาะมานี่เนาะเฮ็ดสไลด์แหงขนาดจวดจวดรถ โอ้ยโซเฟอร์นี่ร้อยขนาดวะ เฮ็ดปัดท้ายขนาดผู้พวกนี้ผู้ รถจนเซ ผู้ เฮ็ดรถจนเซเฮ็ดจ้าจ้าโลน
โอ้มันว่าอีกแล้ว
หาโมงหาโมงอันนั้นเลยเนาะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ววันนี้ ยังไงก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ฝากติดตามเด้อช่อง YouTube เนาะห้างเฟืองมิวสิกเนาะ บ่าวดำพาลุยเนาะวันนี้เนาะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทุกทุกคนเนาะ ทางช่อง YouTube เด้อเอาโอกาสหน้ามาพบกันใหม่เนาะ สบายดี